สวัสดีครับ ท่านลูกค้า Thaisupport Engineering ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคลิปแนะนำสินค้า ยังอยู่ ซีรีส์ episode ต่อเนื่องนะครับสำหรับการแนะนำเกียร์ เกียร์บล็อก Planetary Gear สำหรับเซอร์โวมอเตอร์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ขอให้บอกมาเราก็จะเลือกไซส์ ให้นะครับ แจ้งอัตราทดเข้ามานะครับ ตัวไหนที่มีหรืออลูกค้าต้องการก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ วันนี้ จากคลิป ครั้งก่อนนะครับที่แนะนำตัวเกียร์ไปแล้วก็คือมีแบบรุ่น รุ่น Precision แล้วก็รุ่น Economy หรือรุ่นประหยัดนะครับ ค้างไว้นะครับที่ เกียร์มันมีลักษณะคือแบบสั้นหรือแบบยาวนะครับ ตัวสั้นเนี่ยก็คือมันเป็นแบบ stage เดียว stage เดียวอัตราทดก็มีตั้งแต่หนึ่งต่อสามถึงหนึ่งต่อสิบนะครับสาม ห้า เจ็ด สิบนะครับสาม ห้า เจ็ดแล้วก็อัตราทดหนึ่งต่อสิบ มันก็จะผลิตในอยู่ใน stage เดียวนะครับคือ ชั้นเดียวนะครับ ส่วนราคาสาม ห้า เจ็ดสิบนี้ราคาเดียวกันนะครับสำหรับเกียร์ ก็จะมีไซส์ที่ที่เห็นนี่ก็คือไซส์เบอร์ซีรีส์ แอล เอส อาร์ แอล เอส อาร์ อาร์ ก็คือแบบมี flange นะครับ ถ้า แอล เอส เอ็น ก็คือจะไม่มี flange นะครับ แอล เอส เอ็น นะครับซีรีส์ แอล เอส เอ็น ไซส์หกสิบเหมือนกันนะครับขนาดก็คล้ายๆเท่าๆกันอันนี้ใส่กับเซอร์โวสองร้อยวัตต์สี่ร้อยวัตต์นะครับสองร้อยวัตต์สี่ร้อยวัตต์ได้นะครับสำหรับตัวแบบ Economy หรือรุ่นประหยัด แอล เอส Series นะครับ แอล เอส Series แล้วกันเนาะ แอล เอส Series รุ่น L Series จะบอกว่า L Series ก็ไม่ได้ต้องเป็น แอล เอส Singapore Series นะครับแล้วก็ แอล เอช ฮ่องกง Series เป็นแบบรุ่น Precision สูงนะครับเป็นเฟืองเฉียงหรือ Helical Gear H คือ Helical แล้วก็ S คือ Spur Spur Gear นะครับ S แอล เอส เฮ้ยมันมาจากไหน L L ก็คือ แอล โอ ซี นะครับ S คือ Spur Gear ส่วน H ก็คือ แอล เอช F F คือ flange นะครับลักษณะเป็น flange นะครับนี่นี่นะครับ H คือ Helical Gear Precision สูง แบบเฟืองตรงเออเฟืองเฉียงแล้วก็อันนี้เฟืองตรงนะครับ frame size นะครับ frame size ก็จะมีตั้งแต่ไซส์สี่สิบสอง หกสิบนะครับสี่สิบสอง หกสิบเดี๋ยวผมผมขออนุญาตเปิดแคตตาล็อกนะ นี่นะครับ แคตตาล็อกก็จะมีเราก็จะมีแคตตาล็อกให้ขออนุญาตนะครับ เพราะว่าผมเปิดไปแล้ว โอเค อ่า ผมย้อนมาที่รุ่นรุ่นประหยัดก่อนแล้วกันเนาะข้ามมาที่รุ่นประหยัดก่อนรุ่นที่แบบ คือเป็นรุ่นที่นิยมมากๆนะครับราคาเนี่ย ใช้งานได้ดีมากแล้วก็ราคาก็ดีมากนะครับ โอเค ไซส์ที่มีอยู่ในตลาดตอนนี้นะครับก็คือไซส์ ไซส์หกสิบไซส์เก้าสิบไซส์หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็ไซส์หนึ่งหกศูนย์ หกสิบคือใช้กับ servo รุ่นไหนก็ตั้งแต่หนึ่งร้อยวัตต์ถึงสี่ร้อยวัตต์นะครับ เก้าสิบก็คือตั้งแต่ เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ถึงหนึ่งกิโลวัตต์ ตัวหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบก็ประมาณหนึ่งกิโลวัตต์ถึงสองกิโลวัตต์แล้วก็หนึ่งร้อยหกสิบก็คือสองกิโลถึงสามกิโลวัตต์ ถ้าโตกว่านั้นใหญ่กว่านั้น เขาจะไม่มีนะครับเพราะว่าทำไมถึงไม่มีมันมีเหตุผลก็คือว่าเฟืองข้างในเนี่ย มันจะรับน้ำหนักหรือแรงบิดของ servo ไม่ไหวเขาก็เลยให้ขยับไปใช้รุ่น แอล เอช เอฟ คือตัวนี้มันจะรับน้ำหนักรับแรงบิดรับแรงบิดของมอเตอร์หรือแรงบิดจาก โหลดได้ดีนะครับโอเคย้อนกลับมาตัวนี้ก่อนนะฮะ แอล เอส สิงคโปร์นะครับคือเป็นแบบเฟืองตรงนะครับมีแบบสองไซส์นะครับก็คือแบบตัวสั้นๆก็คือเป็นเป็นเป็น stage เดียว stage เป็น stage เดียวอันนี้สอง stage นะครับก็คือเหมือนกับมีสองอันต่อกันนะครับทำให้ อัตราทดตั้งแต่ทำได้ทำอัตราทดได้ตั้งแต่ หนึ่งต่อ สิบเอ็ดถึงหนึ่งต่อร้อยนะครับราคาเดียวกันนะครับแต่เอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าหนึ่งต่อร้อยบางทีมันจะใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยจะต้องขยับรุ่นขยับไซส์อย่างเช่นใช้สี่ร้อยวัตต์ทำไมต้องเป็นใช้เก้าสิบล่ะ คือในเรื่องของ แรงที่ ที่มันสามารถรับการกระทำได้เนี่ยเกียร์อาจจะพังหรือรูดได้ดังนั้น Safety Factor สำคัญที่สุดนะครับในการเลือกเกียร์ ดังนั้นเวลาลูกค้าถ้าลูกค้าจะใช้เกียร์ก็ต้องแจ้งเราว่าลักษณะงานเป็นยังไงนะครับดีที่สุดครับเรามี ทีมช่างเทคนิคคอยให้คำแนะนำอยู่แล้วครับไม่ต้องซีเรียสนะครับว่าใช้ servo ปั๊มใช้ งานประเภทนี้ลักษณะอย่างนี้ใช้งานเกียร์ตัวนี้ใช้ได้ไหมเพราะราคามันโอเคแต่บางครั้งอาจจะใช้ไม่ได้นะครับอาจจะต้องขยับรุ่นหรืออาจจะต้องขยับซีรีส์ไปเลยนะครับอันนี้สำคัญที่สุดในการเลือกใช้เพราะว่าไม่อยากให้ลูกค้าใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาในเรื่องของทั้งความเที่ยงตรงแล้วก็ความคงทนนะครับก็คือการความคงทนก็คือเรื่องของเราเลือก safety factor นะครับอันนี้ ทีมงานทีมช่างเทคนิคเรามีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับในการเลือกเกียร์ มาประมาณยี่สิบปีให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องซีเรียสและไม่ต้องห่วงนะครับว่าลูกค้าใช้รุ่นนี้ใช้ยี่ห้อนี้ใช้ตัวนี้ได้ไหมอันนี้ไม่มีปัญหาครับเราสามารถแนะนำได้ถ้าเกิดว่าใช้ตามที่เราแนะนำซีรีส์ที่เราแนะนำแล้วมีปัญหาเรารับประกันครับสินค้าพวกนี้รับประกันหนึ่งปีอยู่แล้วนะครับบางรุ่นบางซีรีส์รับประกันถึงสามปีนะครับแต่ ขออย่างเดียวคือลูกค้าแจ้งแอปพลิเคชันเราตามความเป็นจริงนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ย ต้องการ upsize อะไรพวกนี้มันมีปัญหานะครับในเรื่องของความคงทนเฟืองเกียร์ข้างในมันเล็กไปหนึ่งต่อร้อยกับหนึ่งต่อสิบมันไม่เหมือนกันนะฮะ ขนาดยัดเข้าไปใน Frame size เท่ากันเลยเนี่ยหนึ่งต่อร้อยกับหนึ่งต่อสิบถ้าลูกค้าลองคิดดูว่าเฟือง ความโตของเฟืองเนี่ยมันจะขนาดเล็กขนาดไหนพอไปใช้งานรับแรงบิดสูงๆเนี่ย นั่นแหละฮะก็คือมันจะใช้ไม่ได้ดังนั้นก็ต้องขยาย frame size ขึ้นมาเพื่อให้รองรับ นี่แหละครับคือเหตุผลที่ทำไม เอ้ยทำไมต้องขยับรุ่นบางครั้งบางทีบางถ้าลูกค้าจะไม่เข้าใจนะครับมันมีเออมันมีหนึ่งต่อร้อยใช่มันมีหนึ่งต่อร้อยก็จริงแต่ว่ามันหนึ่งต่อร้อยสำหรับตัวมอเตอร์ที่ไซส์ที่เล็กลงถ้าหนึ่งต่อร้อยที่ใหญ่ขึ้นก็ต้องใช้เกียร์ที่ใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับ ครับผมก็คือแบบมันมีสองรุ่นนะครับสำหรับตัวเกียร์ของ แบบสอง stage นะครับ stage หนึ่ง สองแล้วก็ แอล หนึ่ง แอล สอง นะครับแบบมี flange นะครับแบบไม่มี flange นะครับไซส์นะครับคือไซส์หกสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบสำหรับรุ่น แอล เอส Series นะครับคือแบบ แอล ซี Spur Gear นะครับแล้วก็มาดูรุ่นนี้นะครับรุ่น แอล เอช เอฟ Series แอล เอช Series ก็คือเป็นแบบ Helical Gear นะครับ ตัว Helical Gear เนี่ยคือเป็นเกียร์ Planetary Gear ที่ ทุกท่านทุกคนในในบ้านเราก็จะใช้ก็จะคุ้นบางก็จะคุ้นนะฮะทั้งยุโรปทั้งไต้หวันก็จะมียี่ห้อแล้วก็ไซส์ประมาณนี้สามารถแทนกันได้เลยครับผม รุ่นซีรีส์โมเดลคล้ายๆกันนะครับไม่ได้แตกต่างเพราะว่ามันเป็นงาน mechanic เหมือนกันดังนั้นเนี่ย ขอให้บอก diameter โทษทีครับบอก อัตราทดได้ถูกต้องนะครับก็สามารถใช้แทนกันได้เลยนะครับผมไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ข้อดีของ แอล ซี Gear ก็คือว่าเวลา เรา ส่งถึงลูกค้านี่ก็จะมีตัวครอบ ชาร์ปแล้วก็ ตัว key มาให้นะครับเพื่อไม่ให้ key นี่หายบางครั้งเนี่ย ลูกค้าอาจจะ ทำ key หายนะครับ key ตัวนี้มันเป็นเหล็กพิเศษนะครับ มันก็จะทำให้เหล็กที่แข็งกว่าอันนี้ทั่วไปทำให้ เราใช้ key ธรรมดาก็จะเหล็กธรรมดาก็จะมีปัญหาอาจจะใช้เหล็กแข็งชุบแข็งอย่างดีนะครับ อีกอันหนึ่งที่ผู้ผลิตเน้นย้ำนะครับเวลาเวลาเรา ใช้งานก็คือในเรื่องของความต้องการ precision นะครับแจ้ง precision เอาแจ้ง application เข้ามาต้องการงานลักษณะไงเราจะเลือก precision ให้เพราะว่ามันมี พี ศูนย์ พี หนึ่ง พี สอง นะครับ พี ศูนย์ พี หนึ่ง พี สอง ก็คือเป็นซีรีส์ regrade ของความเที่ยงตรงนะครับผม พี ศูนย์ ก็จะซีเรียสมากๆ พี สอง พี หนึ่ง ก็จะ ซีเรียสนิดนึง พี สอง ก็ทั่วๆไปรับงานทั่วๆไปนะครับ แอล เอช Series ครับ ครับผม ถ้า เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะประมาณนี้วันนี้ต้องขออนุญาตขอบคุณมากนะครับที่ท่านลูกค้าให้การรับชมแล้วก็ถ้าใครสนใจต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็เข้ามาได้ที่ แอด line นะครับ line at Thaisupport นะครับ Official Line ครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ